Tôi thì ra rồi. Nó đi bỏ rồi à, bỏ. Cái cái chúng nó cô được cho cái.
ฉันไม่นับ
Cái chỉ là
เชิญมาดิ
hay là cái tập tập này. Cái gì xí, cái cái ngân đánh tao nè. Nó y có y nên tại có khi canh khử là ừ. Mình cái này.
ยังไงเดี๋ยวมัน
ดูดูไม้
เป็นเป็นเดี๋ยวมันจีเนาะ
Cái này
ต่อไป
không bỏ chúa, không có chứ. Sợ chú chứ. Cái chỗ đó có mà khinh mình.
ฮะ
Cái chỗ đó có mà khinh mình. Rồi.
กูชัวอ๋อเดา
Ao, có gì gì?
เออซีซี
Cũng thằng em một tôi bay.
เล่นเล่นซีซีอะอ่ะ
Ghê
Young Tatsuya knows how to get things
ไปตรงนั้น
Kinh là tôi luôn mẹ tao cũng tôi luôn
I will ensure the Yagami name lives on.
Lên là tôi đâu có đá rồi. Tôi chim rồi.
เดี๋ยวละไม่ให้ถึงมา
Mình lo à.
พบศัตรูแล้ว
Wow,
Double kill.
กูต่อผู้หญิง
That's what happens when you meet the business end of
กูกูไม่ว่าจะต่อผู้หญิง
นับจะทำโต๊ะเลย นั่นโต๊ะเลย
ขอกระสุนหน่อย
是谁？滚进了。
Triple kill.
Mua.
That's what happens when you meet the business end of my fist.
Ừ,
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
Đây là cái mà có tới cho tua cái gì chị
Ace!
โอ้ย
That's what happens when you meet the business end of my fist.
โอ้กูโดนลาด กูโดนลาดช่วยด้วยกูโดนลาด
ขอไอซ์วอลหน่อย
อะไรได้มาได้ชัว แล้วก็เดี๋ยวว่าจะ อะไรวะ เสื้อผ้าเลย เราก็ก็ได้ก็มาเขาก็ต้อง
Double kill. Double kill.
อุ้ยกูอยากมีท่าปักธงว่ะแบบ แทง ขึ้นแรงสักทีอยากมีท่าปักธงแบบ แทง ขึ้นแล้ว
That's right.
ได้เหี้ยเลย
Take me?
เดี๋ยวตกเก่งทัน เย่เล่นเล่นนี่ ดูนะ เล่นดูนะ พออยากเล่นนี้ละเย่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นแรงโดย ก็ไอ้หลัก รานแคนเบอร์วะ
ไปถึงดี
เดี๋ยวสิวะ
ไอ้นั่นแหละ
ซื้ออะไรดีวะ
เนี่ย ที่เล่นคือไฟอ่ะ เหลือเนี่ย
ซื้ออะไรดีวะเจ๊ กระเป๋ามันมึง โอ้ซื้อกระเป๋ามันไปเยอะดีกว่า โอ้เงินกูไม่ถึงอ่ะโอ้เฮียร้อยกว่า สะสมแล้วกัน
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่
เย เย่ เล่นแรงเล่นแรง
ไอ้ใช่แค่
แคนน่ะน้อย กูจะใช้แคน เก่งกูใช้โต หัวแคนเราเล่นลูกแคน บี ไอ บี
อยากเป็นแค่นั้น แค่นี้ก็ แค่นั้นแค่นั้นอะเชีย ดูที่จะโอแค่นั้น มัวมาโง่ โง่จังหวะกูที่เป็น โดนก็ เนี่ยอะไร มาซื้อที่ โง่ อืม
โอเคหยุดแคนหยุดคิดว่าหยุดไม่เป็นอ่ะ มันไม่มีให้หยุดแล้ว หยุดได้ไหมอย่ากลัว
我这个马路前是กินโง่หรอ
เคมึงโต
อืมแล้วก็
ชิกา กลับไปมานี่ไปแอร์เลยมันจะมาเลย ใจอ่ะจุดหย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 ุดกันหยุดซะหยุดซะ เดี๋ยว มานี่สกัดตีเลย มาเลย
อ๋อ อีโอ มาบนนอนสุโล
你会对着你吗？
จะต้องดู อีกทีก็ เปิดแชทโลกว่ะ เปิดแชทโลกดีกว่าเฮียแม่งเดี๋ยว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 แรงแป๊บแรงแป๊บ เปิดแชทโลกเปิดแชทโลก
ขอโทษจัง
ตีมาปากเขา เข้ามาละหนึ่งคน
แดงสี
มันหนึ่งการรออยู่ กดเลยละกัน
ฮะ
เออเขาจะออกไป
ฮะ
โอ้ยมึงช่วยพูดเงียบๆหน่อยได้ไหม
ต้องเข้ามา
เข้ามาแล้วหนึ่งคน คนเข้ามาแล้ว
อืมตึงอ่ะตึงกว่ามึงอ่ะ
กดเลยละกัน
นี่แบบเต็ม
ไฮโลมาก็ตามผมจะไฮโลมา ก็ไฮโลมาแล้วก็ เออ พ่อไปหมดแล้ว
ออกไปหมดแล้ว ไอ้ตัวเข้ามา
มีตัวเข้ามา แล้วเขาจะออกอีกแล้วใช่ไหม ไป
ออกเฉยแน่ มันจะออกแล้ว
ไก่
ก็เดินกด เอาเงินมา ก็จะต้อง
ว้าว เบนนี่เทเบอร์
อายุเออร์นะโล
เราท่านหน่อเว้ย
这叫哪里了吧？就怎么了吧？
เออ
哦，是多个多多啥？
There certainly is no greaser.
我个人我不都行啊。
เข้าไม่ทันแล้วเยะ
我来一个。
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แยกแยกดีกว่าเดินพักก่อน ไม่เดินเลย
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ไปตรงนั้น
โอ้โห เพื่อนตึงจัด
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
เออไปที่คำแสงหมดแล้ว
ไม่เข้าแสง ไม่คนเขาบอกว่า
ช่วยด้วย
อายุเดินต่อไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้
ช่วยด้วย
มึงช่วยพูด มึงช่วยหยุดพูดคำว่าช่วยด้วยได้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปช่วยเอง
เกิด ช่วยด้วย ตุ๊กโก เออดาว วัวดาวเชี่ยแม่ง โอ้ตึงเกินช่วยด้วยครับพี่ ช่วยผมหน่อยครับพี่เฮลมี
ช่วยด้วย
โอ้แม่ง โอ้เพื่อนเอ้
ช่วยด้วย
ย เพื่อนเอ้ยเพื่อนดีเพื่อนรัก
และเพื่อน
ตายครับบอไดโมบอไดโม
ควายไม่รู้จักชุบเพื่อนเหรอวะไอ้เหี้ยเย็ดแม่ รู้อยู่ว่าเห็นศัตรูแต่ควรแม่งไปชุบเพื่อนก่อนไหม ควายโง่ไอ้เหี้ย
ไม่รู้เว้ย
เยอะ
โอ้ไม่รู้จักหยิบปืนลูกซอง โอ้ลูกซองอยู่ข้างในอ่ะ โอ้ ตั้งวอดิตั้งวอตั้งวอไม่รอดคร
แตกั
บโอ้แม่ง
ลบ ลบ
ไม่ไม่
จริง
พ่อมึงอ่ะเงียบๆหน่อยดิ ขอหยุดคลิปเลยละกัน เย้หยุดคลิปแล้วกู คลิปให้กูหน่อยดิ เรียกอยู่ข้างล่างสุด
โอ้เอจิระไอ้เหี้ย
รอนานจังวะ เอาลบทิ้งทั้งหมดเลย แล้วก็เจอใหม่
จีจีจีฟอ